ทุกคนครับ คิดถึงกันแค่ไหนมาที่รักกันนั้นดีไหม
เซอร์ไพรส์แบบไม่ต้องรอเลยค่ะ เพราะพี่บิ๊กของเรามาตั้งแต่ซีนแรกเลยนะคะ ลงลิฟต์ลอยฟ้ามาพร้อมแดนบีมทำให้ D2B ครบองค์สามร้องเพลงไม่เปลี่ยนใจเธอคนเดียว และเต้นเพลงซ่าสันๆด้วยกันอีกครั้งหนึ่งแบบนี้ค่ะ ถ้าถ้าเขาไม่จากไปเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้วนะคะ วันนี้ บิ๊ก D2B ในวัยเลข สี่ จะเป็นแบบไหนก็น่าจะอย่างที่คุณผู้ชมได้เห็นนะคะ ในคอนเสิร์ต D2B Eternity Concert ยี่สิบสอง ปี นับตั้งแต่วันที่ฉันรักเธอค่ะ ภาพของบิ๊กเคลื่อนไหว entertain คนดูแบบชัดแจ๋วไปเลยนะคะ เพราะฉายลงจอ แอล อี ดี ค่ะ หลังเนรมิตร่างปัจจุบันของเขาขึ้นใหม่ คงความเป็นหนุ่มขี้เล่น ผิวขาวตี๋ๆหน้าตาเกาหลีแบบนี้นะคะ แล้วก็น้ำเสียงอาจจะขึ้นจมูกเป็นเอกลักษณ์นิดหน่อย ซึ่งลิขสิทธิ์เสียงเป็นของค่าย และได้ขออนุญาตครอบครัวบิ๊กเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ที่น่าเสียดายก็คือนี่กลับเป็นคอนเสิร์ต D2B ครั้งแรกที่ไม่ได้เห็นคุณพ่ออุดมและคุณแม่ยุพานั่งรถเข็นมาชมกันเหมือนเคยนะคะ เพราะอาการป่วยและอายุที่มากขึ้นก็เลยไม่ได้มาชมสดๆ เพราะคุณพ่อเองก็ไม่อยากให้เป็นภาระใคร ทั้งที่อาจได้เห็นภาพลูกชายตามคำโปรโมทว่าครั้งนี้สมบูรณ์กว่าเดิมที่เคยมีมาค่ะ เพราะเป็นแบบนี้ตัวแทนกลุ่ม Big D2B Family ยืนยันว่าจะนำคลิปการแสดงไปเปิดให้คุณพ่อคุณแม่ดูทีหลังแน่นอนนะคะ ดูแลเหมือนคนในครอบครัวกันแบบนี้มานานแล้วล่ะค่ะ แม้แต่รายได้จากการขายของที่ระลึกหน้าคอนเสิร์ตในคอนเซปต์ไม่เน้นกำไร เน้นชื่อเสียงให้พี่บิ๊กก็นำไปซื้อของเข้าบ้านพี่บิ๊กโดยที่คุณพ่อคุณแม่จริงๆไม่ได้เรียกร้องขออะไรเลยนะคะ
โดยปกติแล้วคอนก่อนหน้าเนี้ยค่ะว่าคุณพ่อคุณแม่มาดูตลอด แต่ว่ามาคอนเนี้ยก็คือท่านไม่ได้มาเพราะว่าด้วยปัญหาทางสุขภาพทางคุณพ่อคุณแม่อะค่ะ ใช่ก็เลยต้องให้พักผ่อนอยู่บ้านแล้วเดี๋ยวเราอะก็คือจะเอ่อดูเอาพวกแบบคลิปวิดีโอ หรือว่าบางทีก็หวังให้ทาง อาร์ เอส อะค่ะอัพลงทาง YouTube เนาะแล้วเอาไปพ่อคุณแม่ดูคิดว่าท่านคงจะภูมิแบบคงปลื้มใจอะที่ได้แบบเห็นลูกเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร
สื่อก็นิยามว่า D2B คือบอยแบนด์ที่ใช้เทคโนโลยีหลีกหนีความเป็นจริงนะคะ ไล่มาจากคอนเสิร์ตแรกที่คืนชีพบิ๊กบนเวที สองห้าห้าเจ็ด ค่ะ ก็เป็นที่ฮือฮาจากโฮโลแกรมนะคะ ซึ่งใหม่มากที่สุดแล้วในยุคนั้น พัฒนาสู่ยุค เอ ไอ เสกภาพและเสียงบิ๊กขึ้นมาใหม่จากข้อมูลเดิมค่ะ มาปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เอ ไอ เนียนกริบเลยนะคะ จึงได้ยินพี่บิ๊กร้องท่อนแรปที่แต่งใหม่ได้ด้วย ทั้งที่ตัวจริงเนี่ยไม่เคยร้องมาก่อนเลย เบื้องหลังบีมกวีเผยว่าเสียงพี่บิ๊กคือฝีมือแดนนี่แหละค่ะ ที่ทำงานหนักเป็นสองเท่านะคะ โดยธัญพรเฮงวัฒนาอาภา ครีเอทีฟคอนเสิร์ตก็บอกกับไทยบันเทิงเพิ่มเติมว่าคุณแดนเนี่ยเป็นคนร้องตั้งต้น เพราะเขารู้จักเทคนิคการร้องของบิ๊กดีที่สุดแล้ว จากนั้นให้ เอ ไอ ค่ะ จับเอกลักษณ์เสียงของบิ๊กมาผสมกับเสียงของแดนแบบนี้ ส่วนใบหน้าพี่บิ๊กเองที่ขยับได้สมจริงเหลือเกินนะคุณผู้ชม คือใช้ motion capture ค่ะ ก็คือสวมใบหน้าของพี่บิ๊กเข้าไปแทนคนที่แสดงแทน ก็คือมีคนแสดงแทนจริงๆนั่นแหละ แล้วเอาใบหน้าสวมเข้าไปแบบนี้เลย เหมือน The Fast เหมือนกันนะคุณเนาะ
ใช่
นะ อีกหนึ่งในทีมงานพิธีกรหนุ่มอาร์มพิพัฒน์ค่ะ ดีเจประจำคลื่นผู้ผลิตคอนเสิร์ตบอกว่าเทคโนโลยีล้ำๆทุนสูง แต่ก็แลกกับความสุขของแฟนๆนะคะ และชวนคิดไปถึงการต่อยอดในธุรกิจคอนเสิร์ตอีก คงยากหากจะคืนชีวิตให้ศิลปินที่จากไปซ้ำอีก เพราะก็ต้องโด่งดังพอ แต่อาจเป็น เอ ไอ ในคอนเสิร์ตรูปแบบอื่นๆ ที่เราอาจจะได้เห็นในอนาคตก็ได้นะคะ
ยกขึ้นมา สวยมากครับที่รัก
สองศูนย์สองสาม มันมาไกลแล้ว มันมีเทคโนโลยี เอ ไอ ครับ ที่เราสามารถที่จะ อันนี้เบื้องหลังเลยนะ เบื้องหลังคือเราสามารถที่จะนำเสียงของพี่บิ๊ก ที่เราเคยมีเก็บเอาไว้เนี่ย มาลงในโปรแกรมครับ แล้วให้ เอ ไอ เนี่ยมันช่วยในการ generate เสียงพี่บิ๊ก ขึ้นมาเป็นคำพูด เป็นเสียงร้อง การใช้ภาพใบหน้าของพี่บิ๊ก ในทุกมุมเลยนะ ทั้งด้านหน้า ด้านข้าง ทุกมุมเลย มาประกอบเข้าไป บริเวณของส่วนของใบหน้า ทรงผมต่างๆ เราออกแบบได้หมดเลย จริงๆแล้วเบื้องหลังเนี่ยมันเป็น ทีมงานซอฟต์แวร์ที่ ระดับฮอลลีวูดเลย
ที่เราได้ยินเสียง มันก็ใกล้เคียงใกล้ใกล้เคียงกับเสียงพี่บิ๊กมากใช่ค่ะมันทำให้เราเหมือนแบบ เหมือนได้ไปฟังพี่เขาแบบร้องเพลงอีกครั้งหนึ่งแบบ ได้กลับมาเจอพี่เขาแบบอีกครั้งหนึ่ง ใช่มันเลยเป็นความรู้สึกแบบ ขอบคุณแบบ พี่แดนที่ทำเสียงขอบคุณ เอาเทคโนโลยี เอ ไอ มาใช้ในยุคนี้ที่ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราได้กลับไปใกล้ เขากลับไปใกล้พี่บิ๊กกันอีกครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คนพูดเก่าๆเธอจะซึ้ง มันอยู่ไหม
สไนเปอร์ค่ะ คือชื่อด้อมแฟนคลับ D2B ที่ตั้งขึ้นไม่กี่ปีมานี้เอง เพราะตอนวงดังเป็นบอยแบนด์ล้านตลับแห่งยุค สองพัน ตอนนั้นยังไม่มีด้อมเลยนะคุณผู้ชม ซึ่งการขึ้นเวทีพร้อมกัน สาม คน บิ๊กแดนบีม ในความเป็นจริง เคยเกิดขึ้นในช่วงเวลาสั้นๆนะคะ ในระยะสองกว่า สองปีกว่าที่ D2B ดังสุดขีด ตั้งแต่เปิดตัวพศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ยอดขายล้านตลับแตกตอนนั้นล่ะค่ะ แล้วก็คว้ารางวัลศิลปินยอดนิยมระดับเอเชีย จนเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นกับคุณบิ๊ก D2B นะคะ ในตีหนึ่งของวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบหก เขาประสบอุบัติเหตุรถยนต์พลิกคว่ำตกคูน้ำนะคะ ริมถนนศรีนครินทร์ ทำให้เกิดเชื้อราในน้ำทำลายสมองค่ะ โดยปาฏิหาริย์หลังการพับนกกระเรียนกระดาษของแฟนๆ ก็คืออยากให้พี่บิ๊กยังมีลมหายใจนะคะ แต่ว่าก็ทำให้เป็นเจ้าชายนิทราไป จนจากไปในวันที่ เก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ค่ะ โดย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของบ้าน Big D2B Family ไม่เคยเจอพี่บิ๊กตัวจริงด้วยซ้ำนะคะ แต่ว่าทุกคนยังพร้อมมอบความรักให้ทั้งครอบครัวพี่บิ๊กด้วย แล้วก็บอยแบนด์อายุ ยี่สิบสอง ปีเหมือนชื่อเพลงไม่เปลี่ยนใจเธอคนเดียวค่ะ